ໂອ້ ປາໂທ້ ທຸກຄົນ โดนแล้วเฮา โดนพิษแล้ว ເອົາ ມັນໆ ຊະເນາະ ແຕ່ໄກ່ເດ້ຊະ
ໄກ່ ເຮົາໄປກໍພໍດີໂລດ ດີແຕ່ມັນມີຂີ້ຈະໂຫ ໄກ່ກໍໄດ້.
ຈັ່ງໃດກະທັກທາຍສະບາຍດີທຸກຄົນ กับบรรยากาศยามเช้าๆ แต่มืดๆ ทุกคน <laughs> ລຸກແຕ່ນອນແລ້ວກະຊິໄດ້ໄປລັດເຊົ້ານະມື້ນີ້. เมื่อคืนนี้กะได้เบิ่งข่าว ข่าวพี่น้องฝั่งไทยน้ำท่วมคือเก่าแหละเนาะ ตอนนี้ก็น้ำลดแล้ว แต่กะเบิ่งแล้ว ป๊าดโท้ ทุกคนเอ้ย พิลึกเลย เป็นตาเป็นห่วงคือเว้าหั้นแหละ แต่ก็ซอยหยังบ่ได้ทุกคนเอ้ย ได้แต่เป็นกำลังใจให้ โอ้ย แต่กะเดี๋ยวเฮากะสิได้ไปหาลัดเช้าก่อน ไปเบิ่งนำกันทุกคน ส่วนพรานแยดนะ เมื่อกี้นี้ไก่ขันนะ เพิ่นแล่นไปแล้วได้ ถ้าเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ หามือแก้มือนี่สิหมานหรือบ่นะ มื้อนี้รอบแก้มือ หวังว่าไก่สิขันแต่ดึกแต่เช้า แล้วก็ขันเหิงพร้อม เพราะว่าอากาศมันนิ่งดี เมื่อกี้นี้ไก่ขันแล้วเพิ่นฟ้าวแล่นไปนะ พรานแอดเลย น้ำหมอกลงหลายเด้ ไก่ขันแล้วทุกคน ไก่ขันแล้ว แต่ว่าฮกกะเลยบ่มันขันนะ มันก็อยู่ไกลแต่ว่า คนละโตติบ่ คือไกลแท้เนาะ ไกลเลยทุกคน พุ้น อยู่ปากพุ้น โอ้ ไก่ขันฮกอีหลีทุกคนเอ้ย มื้อนี้ไปเฝ้าบ่อนหนึ่งบ่ขัน ไปขันบ่อนใหม่ ໄກ່ຂັນຢູ່ຫົກເລີຍໄກ່. ໄກ່ໝູເຮົາເຂົ້າກິນນີ້ຕື່ນແລ້ວທຸກຄົນ. ດຽວຊິໄປໃສ່ໄກ່ໂຕກະຕາກບັດນີ້. ນີ້ມັນກະຕາກຢູ່. ຄັນມັນກະຕາກເຫິງນີ້ມີໂອກາດໄດ້ເດ້. ໄກ່ກະຕາກຫຼາຍໂຕ. ເຮົາແນມເຫັນແລ້ວໄກ່ນະທຸກຄົນ ແຕ່ມັນຢູ່ຄ່ອນຂ້າງໄກນະ ຍິງບໍ່ເຖິງມັນ. ຄັນໄດ້ປືນກ້ອງຈະໜ້າຈະເຖິງມັນຢູ່. ດຽວເບິ່ງຈັງຫວະມັນລົງແລ້ວ ຈັ່ງຫຍັບເຂົ້າໄປຫາມັນບາດນີ້. ມັນມີໄກ່ແມ່ຢູ່ລຸ່ມ ໄກ່ແມ່ຄອຍເອົາມັນ. ດຽວຫາຈັງຫວະຫຍັບເຂົ້າໄປກ່ອນ. ມັນບິນລົງຕ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ. ມັນຊິອອກໄຮ່ນາໄດ້ນີ້ໄດ໋.
ເຫັນງ່າໄມ້ຕີງແລ້ວທຸກຄົນ. ເຫັນໄກ່ຜູ້ແລ້ວ ເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ. ໄປເບິ່ງກ່ອນ ຄືບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງຕົກ. ໂອ້ຍ ອ່ານວ່າຖືກນະທຸກຄົນ ຈັກຊິຢູ່ຫຼືບໍ່ ມີແຕ່ລູກຫວ່ານຮອບນີ້. ດຽວເຮົາຈະເຂົ້າໄປເບິ່ງຈຸດເກີດເຫດກ່ອນ. ນີ້ແຫຼະ ງອງໃນງານນີ້.
บ่เห็น บ่ถืกทุกคนเอ้ย คิดว่าสิกองอายุอยู่นี่ซั่นดอก โอ้ยมื้อนี้พลาดได้แน่แล้ววะ ระยะก็บ่ได้ใกล้ปานใดเด้ พอดียิงแล้วได้ประมาณ15เมตร 15-16 เมตรนี่แหละ โอ้พลาดว่ะทุกคน โอ้รอบแก้มือยังพลาดเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงพานแอดลั่นบานหนึ่งนะ จักสิมานบ่มานแหละ ไปเดี๋ยวอันไปเบิ่ง ทางเมื่อพุ่นแหละจะเพิ่นยิงหยังยิงนกหรือยิงไก่บ่ โอกาสมันนี่หาสมควรทุกคนเลย สมควรได้แล้ว แต่ละมื้อนี่ ขอแต่ได้ลานบาทหนึ่งก็โอเคแล้วนะ ควันยังเต็มอยู่เลย เดี๋ยวเลาะเมื่อกับมัน กีนี้ได้ยินเสียงอัน ทางพันแอด2 บาททุกคน เพิ่นจูดแล้วได้2 บาทแล้วได้เพิ่นจูด จักสิได้บ่ได้แล้ว พาแนดมาพอดีเลยทุกคน เป็นอะไรเป็นอะไร เรียบร้อย โอ้มานได้ทุกคนเลย นี่ใช้ได้ตัวหนึ่งได้ยัง ออกมาโชว์ดู บ่ต้องโชว์หมดเด้อ โอ้หางยาว
หางยาว
หางยาวคือตัวหน่อยเนาะ
ตัวน้อย
โอ้
หางยาวตัวน้อยเลย
เอามันๆใช่เนาะ
นก
แต่ไกลด้วยฮะ
ไก่ เฮาไปก็พอดีเลยตีแต่มันมีขี้เจ้าโหไก่ก็เลย้
โอ ย
นั่งเข้าไปแจ้งมาแจ้งมาเฮาเยี่ยมหาเด้พยายามเยี่ยมหาแล้วมัน เฮาตีงเด้
มันเห็นมันนี่
บินปึ๊ดไปแล้วล่ะเป็นนึงมันนอนกะแล้วจังมีเห็นน่ะเป็นตะงึดอยู่เด้ซ้ำหมูผู้ใดไก่
<laughs> บัดยามจากได้นี่ยากแต่เนาะ
หมูซ้ำหมูผู้ใด ไป
เมื่อแล้วมัน เนี่ย กินเอียนนั่นเขานี่ก่อน เรือหลายอยู่เมื่อคืนนี้ซ้ำ
จับมาเบิ่งเบิ่ง
ก่อน ซ้ำเศร้า นี่บนนอนบนอยู่กันนอนในเทียงอันนี่แหละน้องชายเพิ่นพี่น้องน้องชายนี่แหละประมาณนี่แหละ พากันนอนเปรนอนหนาวพอดีอากาศดีเมื่อคืนแต่ไกล บ่คันปานใด
ไปเฮาลุกบ่ไม่ใช่
มีไฟอยู่เลย
โอ้
อ๋องูเห่าทุกคนเอ้ย มัน
มันเห่าได้ชื่อว่ามัน
<laughs> พึ่งข้อใช้ถุงกอยู่
ปอดดีนด้วย
<laughs> คอยลงไปยกมือใส่เถิงเติบยังง้มยังอยู่
โย
ปาดเฮ้ย
ว้าย
ปาดโตเชื่อมันปู อ๋อโต
ง่าย ดีเนาะ เป็นแมท
ปาดโต โอ้ โอ้
เอาดิ
โอ้เกือบไปแล้วทุกคน
แล้วพี่น้อง
โอ้
พี่น้องเกือบไปแล้ว
พี่น้องตกใจอ่ะดิ โอ้ มึงน่าสิชูมึงกับเพิ่นเลย
ไปแล้ว
ไปเด้อเฮ้ย
รัด
ลัดไว้ลัดไว้ ฟาดว่าหมูมันอยู่ในนี่จิบหายแล้ว มาแล้วบัด
เอาไม้นั่น ไม้นั่นพักไว้ เรียบร้อยพี่น้องเลย
โอ้น้ำ เรียบร้อย โอ้ยังอยากชูอีก ตัวนี้มีพิษทุกคน
อันตราย
บ้านเฮาคันเจออยู่ใช้แม่นว่าบ่ถึก เจออยู่ใช้แม่นจัดการโลได้บ้านเฮาได้บ่ต้องดราม่าเด้อทุกคนสำหรับมักสัตว์ก็บ่ต้องดราม่าทุกคนสัตว์มีพิษเฮา หาอยู่หากินนำป่านี่ อันตรายเด้เฮาบ่ควรเอาไว้เด้ มันบ่เฮ็ดเฮาเฮาก็เฮ็ดมัน <laughs> โบ๊ะนี่ เรียบร้อย
เอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวมือ
อ้าวเรียบร้อยทุกคนบากใหญ่เลย ปอตัว เฮาก็กดกล้องนำบ่ทันตอนผ่านแดดเพิ่นมานำหลัง <laughs> ขี่รถมานำหลัง
ดีไปทิมเลยชุบรถใช่เลย
<laughs> ว้ายยกทิ้ง เอ้า มาแต่ใช่วะ ปลาทุกคนโดนแล้วเฮา โดนพิษแล้ว
งูได้มีครบเด้อเจ้าเจ้าครบงู
งูบ่ได้ครบ
ครบเองไปครบเองวะ
เมื่อกี้นี่ฮะเฮาถ่ายนะงูมันพ่นพิษใส่หน้ากล้องเฮาเนี่ยเต็มหมดเลย เฮาคิดว่าถืกย่างไหมเฮาก็เอาลิ้นเลียเลย <laughs> ลิ้นเลียแล้วฮะก็คิดออกว่าเป็นพิษงู เต็มปากอันเนี้ยทุกคนเลย เฮ้ยจักจินได้แล้วจักสิเป็นคลิปสุดท้ายหรือว่ายังสิมีอยู่ก็จัก โอ้
ก็เป็นวิธีคลิปแล้วเป็นเลย
แต่ว่ารสชาติมันออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งทุกคน เผ็ดๆชาๆ
ไม่เป็นไปดอก เฮาไม่ได้มีแผลเป็นแผลเป็นอะไร มีโอกาสอยู่ดอก
แต่ว่าเห็นเขาเอาอยู่ด้วยว่าคันงูกัดเนี่ยบ่ให้ดูดเพราะว่ายันปากเฮามันเป็นแผลและยันพิษมันไป เข้าปากนี่ก็ช้ำงูกัดแล้วแต่ก็ยังชาๆอยู่ได้ลิ้นนี่ได้
ช้าแล้วคะแนนคันมันถือตาถือไปเลยยังพอแห้งเพื่อจันสินะ
เออ
พิษไม่ธรรมดา
ปอเถอะ
เจ้าเบิ่งอยู่หน้ากล้องเจ้า
โอ้เบิ่ง
เบิ่งเลย
ก็ได้แต่เบิ่งนั่นแหละแต่ว่า ท่านผู้ชมนี่บ่เห็นดอก นี่ทุกคน อันนี้พิษงูได้ถึกนี่ ปอเต็มๆอยู่
งูว่ามันกัดจนนะ มันเป็นคราบมันวะ
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดขึ้นเบิ่งได้มือเป็นบาดอีกเอาอีกแล้ว
โอ้ ชิบหายแล้ว ตายแล้วกัน
<laughs> ตายยอมงูวางพิษไว้
งูไม่ได้กัดเด้อ
เออ
งูว่างพิษเลย
ไปเดี๋ยวเราก็จะเอาเมื่อเลยทุกคนเลย เขาว่ามั่นได้ยามนี่งูอันนี้ก็งูเห่านะ จักสิเฮ็ดนั่นได้ละกิน
กระโดดมาสิ กระโดดก้อย
เออ ปลาตัวบักใหญ่นะ
เอามีดมาตัด
ตัด
ปันโหมัน กินตัวที่ไปเลยอันตราย
เสร็จเฮาทุกคนเลย ไปได้อาหารแล้วมื้อนี้ ไว้ในหม้อนี่แหละ โอ้ เหยียบเลยกลางทางทุกคนเอ้ย ไปเดินทางกลับนำกันทุกคนเลย เมื่อได้อาหารแล้ว มันพักไข่ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้ว ไหนโล
เป็ดไก่ฉันได้กินแล้วหาเพน
เสียไปเฮ็ดกินบ่นี่ฮะ บ่ เสียไปเฮ็ดกินบ่นี่ฮะ สบายดีดู สบายดีก่อน บริยานนะนี่นะ เจ้าว่าโตอีหยังอันนี้นะคุณ
น้ำเอาไป
เอาเบิ่ง เมียกเอาขึ้นเอาลงอยู่เนี่ย
ยกการ
โอ้ ไปเฮ็ดกินให้มันแล้วเด้อ สบายดีนี่สบายดีก่อน สบายดี พอลุงแม่ป่าเด้อเบิดทุกคนนี่ ยูโรกันใหญ่เติบแล้วได้ปี2 เดือน3 เดือนแล้วนี่ ต่อไฟเฮ็ดกินก่อนทุกคน ได้ต้ม งูวะ ได้มาแล้วก็เฮ็ดกินนะ พอดีเลยมื้อนี้เฮาบ่มีอันกินนะอยู่เฮือนนี่ก็ เดี๋ยวต่อไฟแล้วก็ต้มซั่ว ขูดเอาเลยเด้อ นี่ เอาแบบนี้เลย นี่ ใบมันเริ่มแก่แล้ว ใบมะขามก็พอ เกลือ ชูรส โอ้ ต้มงูกันคือสิเปื่อยแล้วทุกคน แต่ว่าสุกแล้ว พอดีเลยนี่ เดี๋ยวซั่วกินตอนเที่ยงนี่นะ ต้มซั่วงู งูเห่าทุกคน โอ้ บักหล่าจะกินตัวนี้บ่ อยู่กันสามคนนี่แหละ
โอ้ย
เบิ่งชิมมันก่อน
เปิ้นหมดบงเปิ้น
แซ่บเลย มา มาทุกคนกินข้าวนำกัน สองคาบเลยได้มื้อนี้
กินข้าวสองคาบ
ก็สองคาบแล้วเช้านี่เด้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคนเลย กินงูนี่ละ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สิได้มอดไว้ส่ำนี้เลย ลูกอยาก